เรื่องราวของสายการบินบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้นี่นะคะคุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยที่จะเดินทางไปเที่ยวยังภูฏาน ก็จะสามารถเดินทางจากไทยไปสู่ภูฏานได้โดยสายการบินแห่งชาติภูฏาน เพียงแค่สายการบินเดียวเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้นะว่าเป็นข่าวดีค่ะ เพราะว่าทางภูฏานเนี่ยนะคะเขาเปิดสายการบินเอกชน รองรับจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจที่น่าจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้เปิดให้เอกชนเปิดสายการบินค่ะภูฏานแอร์ไลน์ซึ่งก็ต้องนับว่าเป็นสายการบินสายที่สองมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยวที่อยากจะไปเข้าเยี่ยมชมนะคะ ที่เมืองภูฏานกันแล้วนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ภูฏานแอร์ไลน์ได้จัดเที่ยวบินปฐมฤกษ์เดินทางจากกรุงพาโรราชอาณาจักรภูฏานมายังกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับเกียรติจาก Princess ดีเชนยังสมหวังซุก ร่วมเดินทางมาในเที่ยวบินนี้ด้วย และในช่วงค่ำของวันเดียวกันได้มีการจัดงานเลี้ยงรับรองและเปิดตัวเที่ยวบินดังกล่าว โดย Princess ดีเชนยังสมหวังชุก พร้อมด้วยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย ตลอดจนผู้บริหารระดับสูงจากสายการบินภูฏานแอร์ไลน์และตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยว ทั้งจากราชอาณาจักรภูฏานและไทยมาร่วมงานด้วย ทางนี้ท่านแกซังวังดี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย กล่าวถึงการเปิดสายการบินแห่งที่สองของราชอาณาจักรภูฏานว่า นับเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้การท่องเที่ยวของภูฏานขยายตัวเพิ่มขึ้น จากที่ช่วงสองปีก่อนมีตัวเลขนักท่องเที่ยวเพียงปีละ สองหมื่นแปดพัน คน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยถือเป็นประตูเข้าสู่ภูฏานที่ใหญ่ที่สุด เนื่องจากมีสายการบินเข้าสู่ภูฏานโดยตรง
Thailand is already a, one of the, uh, in fact, one of the biggest uh, uh, gateway towards to Bhutan. And we believe that we've already felt the need that we need more capacity uh, for uh, people to go from Thailand to Bhutan and Bhutan to Thailand. In to, to, terms of tourism, uh, you know, we have few years ago only about twenty-eight thousand tourists per year into Bhutan. And in terms of number, we are looking at, at this moment, it's about a hundred thousand uh, uh, tourists a year. And we feel that there will be a substantial increase. And just as I mentioned, over forty percent of the people are coming through, uh, through Bangkok. And then, uh, already we are feeling the lack of seats, uh, uh, you know, the, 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 the need, a very urgent need for more capacity.
สำหรับสายการบินภูฏานแอร์ไลน์นับเป็นสายการบินเอกชนแห่งแรกของราชอาณาจักรภูฏาน ก่อตั้งโดยบริษัททาชิกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในภูฏาน มีธุรกิจในเครือมากมาย อาทิทาชทาชิทิมพู ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว รวมทั้งยังมีห้างสรรพสินค้าและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยมีมิสเตอร์วังชุกดอจีเป็นผู้บริหาร การเปิดเส้นทางบินมายังประเทศไทย นับเป็นก้าวแรกของสายการบินเอกชนอย่างภูฏานแอร์ไลน์ ที่กัปตันเดวิดยัง ซี อี โอ บริษัททาชิแอร์ กล่าวว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเดินทางไปยังภูฏาน และในอนาคตภูฏานแอร์ไลน์ก็จะขยายเส้นทางใหม่ๆ ทั้งในภูมิภาคเอเชียอย่างกรุงเดลี เมืองดักกา ฮ่องกง โซล และขยายสู่ภาคตะวันตกต่อไป ขณะเดียวกันบริษัท โอ เอ็ม จี Experience จำกัด ซึ่งบริหารงานโดย Young Generation อย่างนายสิเวกสัจเดล ก็ได้เล็งเห็นช่องทางในการขยายตลาดท่องเที่ยว ระหว่างภูฏานกับไทย ด้วยการเป็นตัวแทนให้กับสายการบินดังกล่าว โดยเส้นทางบินของภูฏานแอร์ไลน์จะบินระหว่างกรุงเทพผ่านเกากัตตาในอินเดีย ก่อนตรงไปสู่กรุงพาโร เมืองหลวงของภูฏาน ใช้เวลาบินประมาณ สี่ ชั่วโมง ซึ่งจะเป็นอีกสายการบินที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวไทย ที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวยังสังเวชนียสถานในอินเดียได้อีกด้วย โดยเปิดบินทุกวันในราคาเพียง สองหมื่น บาทสำหรับชั้นประหยัด และ สองหมื่นสองพัน บาทสำหรับชั้นนักธุรกิจ
The airline was set up as a result of a government initiative to bring the private sector into aviation in Bhutan, because for the previous twenty-five or thirty years it had been solely a national airline, which is a government-owned airline, and they wanted to answer some of the questions that the public were raising and bring in some competition.
สายการบิน Bhutan Airlines เนี่ยครับเริ่มบิน flight แรกเนี่ยวันที่ สิบ ตุลานะครับ ก็บินจากจริงๆเนี่ยบินจากกรุงเทพไปพาโรนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็บินผ่านกอลกาตาก่อน ก็จะเป็นกรุงเทพพาโรกรุงเทพไปกอลกาตาในอินเดีย แล้วก็ต่อด้วยพาโรนะครับจากพาโรเนี่ยก็จะบินกลับไปกอลกาตาแล้วก็บินกลับมาในกรุงเทพซึ่งตรงนี้เนี่ยในมุมมองของตัวแทนสายการบินเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นตลาดที่ดีนะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยพาโรเองเนี่ยก็เป็นที่ที่น่าไปนะครับคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะทราบดีอยู่แล้วว่าบูฏานเนี่ยมันน่าเที่ยว ส่วนกอลกาตาเนี่ยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ เราสามารถจะไปเจาะได้นะครับเพราะว่าคนไทยเองเนี่ยที่ไปอินเดียก็ลงที่กอลกาตาเพื่อจะไปเดินทางต่อเป็นเส้นทางสังเวยนะครับซึ่งเราคิดว่าตลาดตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่เราเองเนี่ยจะไปโปรโมทได้ นะครับ
นี่นะคะภูฏานต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่เป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะไปเที่ยวชมเมืองแล้วก็เที่ยวชมความสวยงามประเพณีวัฒนธรรมที่ภูฏานค่ะและตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เราจะสามารถบินไปได้โดยสายการบินของเอกชนก็น่าจะมีหลากหลายเส้นทางแล้วก็หลากหลายเวลาตารางการบินให้ได้ไปนะคะยังเมืองภูฏานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะการท่องเที่ยวที่น่าสนใจจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ภูฏานนั้นก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีทั้งภูมิประเทศที่สวยงามนะคะแล้วก็มี วัฒนธรรมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งเรื่องของการแต่งกายทั้งเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งลู่เส้นทางนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะก็ติดตามกันได้ใครที่อยากจะเดินทางไปที่ภูฏานก็มีสายการบินเพิ่มเติมเข้ามาเป็นทางเลือกให้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ